เมื่อไทยส่งทหารเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 การคัดเลือกจึงเกิดขึ้น การคัดเลือกครั้งนี้ไม่ใช่การเกณฑ์ทั่วไป แต่เป็นการสมัครใจและคัดเลือกอย่างเข้มงวดระดับสูง จากทั้งความรู้ภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศส สมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรู้ด้านเทคนิค เช่นเครื่องยนต์ การซ่อมอาวุธ การแพทย์และการบิน รวมถึงทัศนคติแบบเข้าใจโลกตะวันตก เพราะต้องไปฝึกทำงานกับฝรั่งเศสโดยตรง กองทหารอาสาไทยที่ไปยุโรปแบ่งออกเป็น 3 หน่วยหลัก 1. กองบิน ประกอบด้วยนักบิน ช่างกลอากาศ ผู้ควบคุมวิทยุ 2. กองแพทย์ทหาร ประกอบด้วยหมอ พยาบาล และผู้ช่วยภาคสนาม 3. หน่วยสื่อสารและเทคนิค ประกอบด้วยช่างซ่อมอุปกรณ์ ฝ่ายติดต่อสื่อสารและล่าม รวมทั้งหมด 1,284 นาย มีผู้สละชีพในภารกิจทั้งหมด 19 นาย ส่วนใหญ่เกิดจากการเจ็บป่วยระหว่างปฏิบัติงาน อุบัติเหตุจากการฝึก สภาพอากาศหนาวจัดและโรคติดต่อในยุโรป ไม่มีใครตายในสนามรบ แต่ทุกนายได้รับการจารึกว่าเสียชีวิตเพื่อชาติ เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ทหารอาสากลับถึงไทยในปี 2462 พร้อมเหรียญเกียรติยศจากฝรั่งเศส ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลต้นแบบ หลายคนกลายเป็นครูฝึกทหารรุ่นใหม่ บางคนได้รับการแต่งตั้งเป็นนายทหารระดับสูงในกองทัพ และหลายคนเขียนบันทึกหรือเล่าเรื่องที่กลายเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์